พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หัวข้อ การประมาณตน การรู้จักประมาณตนได้แก่ การรู้จักและการยอมรับว่าตนเองมีภูมิปัญญาและความสามารถ ด้านไหนเพียงใด และควรและควรจะทำงานด้านไหนอย่างไร การรู้จักประมาณตนนี้ จะทำให้คนเรารู้จักใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ ได้ถูกต้องเหมาะสมกับงาน และได้ประโยชน์สูงสุดเต็มประสิทธิภาพ ทั้งยังทำให้รู้จักขวนขวายศึกษาหาความรู้ และเพิ่มพูนประสบการณ์อยู่เสมอ เพื่อปรับปรุงส่งเสริมศักยภาพที่มีอยู่ในตนเองให้ยิ่งสูงขึ้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าสี่หนึ่ง